เมื่อ Oppa มาซื้อไก่
ข้าวเหนียวหนึ่งนะคะ
ค่ะเป็น60เนาะ
ใช่จ้า
หมกไก่เนื้อไก่ครับไปดูก่อนได้ครับ50ทุกกล่องเลยจ้า ระวังรถเข็นนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
กล่องไหนดีครับ
เป็นน่องกันค่ะ
เป็นน่องนะครับหอมเจียวได้นะครับ
มันจะได้ได้
เจียวรีเซอร์
แล้ววางขึ้นมา ก็วางด้วย
ใส่หอมเจียวไหมครับ ได้ใส่หอมเจียวไหมพี่ หอมเจียวใส่ครับ ขอบคุณครับทานอร่อยครับ
ขอบคุณค่ะ อันเนี้ย เอาไก่ทอดสอง รับข้าวเหนียวได้ไหมคะ50 บาทจ้า ขอบคุณมากค่ะ
对啊，对啊，要几支要食？十只。
几只啊？
一只、两只。
他们两个一只，然后我跟你一只。
彼细支的。
我们还有很多
哦。
细支，我吃一只，
六只。
两个一只啊。
二、三、
小弟，我不要，不要。
四支 four。
Four.
没有我有啊。
有有。啊，叫伊共咱弄一个袋仔底啊，现吃啊，这热热吃才好吃。
哎哎，你是 one one
One one
One
อย่างละหนึ่ง
One โอเคโอเค
啊，对面卖什么？
One.
风雨啊！耶耶耶耶！
Hot นะ
耶耶耶耶！
这烧烧食较好食。
快点，谁拿去？
Hot.
反正你是多少？
Four.
帮你来一把，哎，four。
Four.
你妈的！
Pepper.
Pepper.
No.
Oh,
The spice.
哦，你刚刚甜辣酱哎。
Oh, thank you.
Thank you.
Thank you ค่ะ
这个是炫，我这我不是530的，我这660的呢，我这美国的。Thank you.
ค่ะ
Is this halal?
ฮาลาลฮาลมุสลิมค่ะ
Yeah. What is this?
อ่า chicken ค่ะ
โอ้ยร้อน
ข้าวหมก
Rice, like a biryani.
อ่า
Rice plate.
Yes. ค่ะ
Pwede naman.
I'll eat it. I'll eat it.
อ๋อโอเค
Ayan, ma, anong gusto mo? Dito tayo sa fried chicken.
อ่ามีโกโก้นะคะพี่ตำลาวนะคะ
Chicken.
Thank you sir ขอบคุณค่ะ
Three fried chicken.
Three ค่ะ No. ผสมหนึ่งน่องหนึ่งจ้ะ Three
Yeah. How much?
75ค่ะ
ใส่ไม่มี
Ah, with rice.
Rice.
Yeah, fried chicken with rice.
อ๋อโอเค โอ้มา
Yeah. How much?
Three
Yeah, three.
150 บาท
One.
Yeah. Three rice อะ Three rice.
Three sets.
ฟรีเสร็จครับ เขาว่าอะไรดิ
สามชุด This one paper.
One paper.
Bag. Thanks.
Yeah.
ของใครก่อนเนี่ย
ของพี่เขา
พี่รับอะไรดีครับ
ผสมหนึ่งแล้วก็น่องหนึ่งจ้ะ
ได้ครับใส่หอมเจียวทั้งสองนะ
Yeah, can choose the new.
ครับผม เดี๋ยวของพี่เขาอีกครับ ใส่ถุงรวมใส่แยกครับพี่ ครับ ขอบคุณครับ
Oo, masarap masarap.
ขอบคุณครับทานอร่อยครับ
Can have two?
Yeah, of course. Which one?
With the drumstick.
Which one again?
This one.
This one.
And add another new.
And another one. Yeah, you can choose this one, right?
Ah, new another one. Ah, this one?
Alright.
Okay.
So what about onion?
Huh?
Bawang?
Yes.
150 บาทค่ะ Hello baby.
Baby. เออว่ะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะผมกินวะ 100 only sir. Thank you. ขอบคุณครับ ครับเนาะ
แล้ว
ได้
ก็ไก่ทอดสองชิ้นข้าวเหนียวสอง
ได้ อันนี้ใส่หอมเจียว
ขอบคุณค่ะ
มีของไข่ไหม จะได้ใส่ข้าวให้
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
อันนี้หนึ่งแล้วก็ไก่ทอดสองข้าวเหนียวสอง
โอเค ไก่ทอดสอง ได้จ้ะได้จ้ะ ข้าวเหนียวหนึ่งใส่พร้อมนี้เลยนะคะ อันนี้รับข้าวเหนียวได้ไหมคะ อันนี้ เป็น35 35 70 70กับ50
70
120ค่ะ ให้หนูให้ช้อนหรือยังอ่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ข้าวเหนียวหนึ่ง ไก่แต่ว่าเพิ่มไก่ได้ป่ะ
เพิ่มไก่
ได้
ไก่ต้มหนูไม่กิน
ได้เป็นน่องนะคะ
ไม่ใหญ่ไม่เป็นน่อง
ได้จ้ะ
เป็นสองน่องอ่ะ
ได้ครับเป็นสองน่องไก่ต้มสองในกล่องเดียว
มันเป็นอย่างนี้เหรอ
ไม่ใส่แบบนี้เลยพี่
ใช่แบบนี้สองชิ้นใช่แต่เอาข้าวไม่ต้องเยอะนะ
ใช่ไหม สองชิ้นในกล่องเดียว
ได้
อ๋อโอเค
ก็เหมือนกับ
อันนี้
50ใช่ป่ะ
เดี๋ยวงั้นก็เอากล่องนั้นแล้วก็ใส่เพิ่มอีกน่องหนึ่ง
เออแค่นั้นจบ
โอเค
เนี่ย
ง่ายๆแล้วคุณน้องคิดตังค์เพิ่มแค่นั้นแหละ
เดี๋ยว อ๋อ
พี่ตักใหม่ก็เหมือนก็คุณน้องใส่แบบนี้ก็ได้แล้วเอาสองน่องอ่ะจบ
อ๋อโอเค
ข้าวไม่ต้องเยอะนะครับ
ข้าวไม่ต้องเยอะนะ
ใช่ของขนาดนั้นอันนั้น 60
อันนี้ของพี่ อันนี้50 60 บาท60กับ70บี
เพิ่มน่อง
กับ70 70พอไออีกสองน่องอ่ะจริงๆมัน75 70
เอาเป็นต้มนะแบบต้ม
ใช่ 60กับ70เป็น 130
103 ได้เดี๋ยวพี่สแกนเลย
ได้ใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะได้เลย
สักครู่นะคะ รับหอมเจียวไหมคะพี่
ว่าต้องเอาไหมพี่ซื้อไปฝากเขาว่ามันต้องกินไหมก็ไม่ต้องหรอก
อ๋อ โอเคค่ะได้
สวัสดีครับ อ่า
ของพี่รับข้าวเหนียวด้วยไหมคะ ขอบคุณมากค่ะ